ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ นี้ก็พบกับช่อง Choo Organic ครับผมวันนี้ก็ มานานะครับผม มาตัดข้าวนะครับผมก็ มีแต่หญ้าเลยนะครับผม หญ้าทั้งนั้นนะครับผม นี่ก็ ตัดได้เกินครึ่งแล้วนะครับผม ใกล้เสร็จแล้วนะครับผม ก็ใครๆเขาก็บอกว่าเดือนนี้แล้วนะครับผม วันนี้วันที่เหรอ ยี่สิบสามกันยาแล้วนะครับผมว่า บอกว่าหมดเวลาตัดแล้วนะครับผมว่าข้าวมันจะตั้งท้องแล้วนะครับผม ก็ ต้นข้าวมันยังไม่กลมเลยนะครับท่านผู้ชม ต้นข้าวผมยังแบนอยู่เลยนะครับผมว่าเนื่องจาก ขาดน้ำนะครับผมไม่มีน้ำภัยแล้งนะครับผมกว่า ฝนจะมานะครับผม ก็ ฝนเพิ่งตกได้ฝนเพิ่งมีน้ำได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผม เนี่ยครับ น้ำเต็มนาเลยครับท่านผู้ชม ก็ ตัดแค่นาเล็กนาเดียวนะครับผม ส่วนนาใหญ่ คงไม่ได้ตัดนะครับผมเพราะว่า หญ้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ก็มีแค่นาเล็กนะครับผม ก็ มาเริ่มตัดตั้งแต่ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองแล้วนะครับผมก็ พักเครื่องพอดีนะครับผม ก็ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูนะครับผมหลังจากตัด สองอาทิตย์สามอาทิตย์ถือว่าประมาณเดือนหนึ่งนะครับผมผมจะมา ลงให้ดูว่า ข้าวจะงามไหมนะครับผม หลังจากที่ตัดไปแล้วนะครับผมก็ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิร้อยห้านะครับผม น้ำกำลัง พอดีตัดนะครับผมแต่เดินยากนิดหน่อยครับผมดินกำลัง อิ่มน้ำเลยครับเดินไปยุบไปนะครับผมเดินยากหน่อยนะครับผม ครับผมก็แดดร่มนะครับผมเดี๋ยวก็ ขออนุญาตไป ตัดให้เสร็จนะครับผมเดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาเจอกันต่อนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็ ตัดเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ ใช้ใบ นี้ตัดนะครับผมใบตัดข้าว ไม่นานนะครับผมก็ เรียบร้อยนะครับผม ก็ ไม่ได้เอา เศษใบเศษหญ้าออกนะครับผมก็เก็บไว้เป็นปุ๋ยในนาเลยนะครับผม ก็แล้วกลับ ไปดูแลผักต่อนะผมก็ วันนี้เอา เครื่องสี่จังหวะมานะครับผม ก็ ครบรอบหนึ่งปีนะครับผมที่ซื้อเครื่องสี่จังหวะตัวนี้มานะครับผมก็ เป็นของเลียนแบบนะครับผมของจีนนะครับผมก็ เลียนแบบ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า แท้นะครับผมก็ ครบรอบหนึ่งปีนะครับผมก็ มีอาการ เอ่องอแงบ้างนิดหน่อยนะครับผม ก็มีหัวเทียน บอดไปสองครั้งนะครับผมแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง บ่อยๆนะครับผม เท่านี้นะครับผมแล้วก็ ทำความสะอาดกรองอากาศนะครับผมกรองอากาศอยู่ในนี้นะครับผม ก็ นาใหญ่ก็คงไม่ได้ตัดนะครับผมเพราะว่านาใหญ่ ข้าวสวยแล้วนะครับผม ทดลองดูนะครับผมระหว่างนาที่ตัดกับนาที่ไม่ได้ตัดนะครับผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ ติดตามชมตอนต่อไปนะครับผมก็ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากอา พี่ๆนะนะเพื่อนทุกคนนะครับผมฝากอากดไลค์กด Subscribe ช่อง Choo Organic ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ